อยู่ทุกที่อ่ะดูดิ
ภูมิครับ จ๊ะเอ๋ ไหนน้องภูมิดูปลา ปลาอยู่นี่โอ้โห ปลาหน้าขยงมากเยอะ
โหตัวโคตรใหญ่เลยอ่ะ ตัวใหญ่มากทำไมมีแต่ปลาดุกทั้งนั้นเลยอ่ะ ลูกกลัวเลย
<laughs>
ปลาดุกมันแพร่พันธุ์เร็วไง เออชอบชอบเฮ้ยไรระวังมดกัดลูก
น้ำกระเด็น <laughs> เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเข้าปากเนี่ยดีนะน้อง
ตัวโคตรใหญ่เลย
ภูมิครับ
คุณครับหันมองแม่กัน
น้องภูมิจ๊ะเอ๋ เอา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 
เฮ้ยเฮ้ยลุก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 ขึ้น